สวัสดีครับทุกคน ยี่เจอกันอีกแล้ววันเสาร์ ได้มาอัดคลิปอีกแล้ว วันนี้แปลกๆ วันนี้มาแต่งตัวเป็นคนส่งพิซซ่าครับ ผมมาแต่งตัวเป็นคนส่งพิซซ่า พอดีเติม Robux แน่ พิซซ่า <laughs> พิซซ่าพิซซ่าแต่ไม่มีพิซซ่า Robux เพิ่งเหลือ10ก็เลยซื้ออะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยที่ซื้อได้ก็แค่เนี้ยปักเบะ แย่ หวังว่าในเซิร์ฟนี้น่าจะมีคนไทย มั้งนะ ก็มาอยู่ในแบบ Survival อีกแล้ว แล้วก็มีโปรอีกแล้วด้วย อย่าให้ต้องถึงว่าต้องบล็อกนะ โอ้ย อะไรอะโปรแบบไหนนะทำคนก็ตายหมด ทุกคนเห็นนู่นนะ คนเขายืนอยู่ตรงนั้นอะ ถ้ามีอะไรมาชนให้เขาตกแมปตายนะ ไอตรงขั้นแรกอะ ขึ้นได้ แต่ขั้นสองก็ ลงไปแล้วจมดินครับ ตาย เหลือแค่คนกลุ่มนั้นกับตรงนี้ ตายหมดแล้ว นี่มันพายุไฟหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละโปรที่แท้จริงมันจะ มุ่งหน้ามาหาเรา นั่น ไปดีกว่าครับทุกคน ไปดีกว่า มันอยู่ในห้องเนี้ย นั่นไงโปรมันอยู่ตรงกลาง โปรคนเดิม โปรคนเดิมเลย นี่คนนี้ อ้าว ปีจ้า I am Thailand โอ้ย เนี่ยแหละครับโปรของแท้ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมแบบนี้มันมีโปรเยอะ จะไปเป็นโปรแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ทำยังไง <laughs> สวัสดีผมมาส่งพิซซ่า
ประมาณตีหนึ่ง การลงรู้สึกว่า
ผมว่าไม่อยากเป็นนักโทษอ่ะ
ห้ามรีบเยอะ
หรือเป็นได้นะแต่อย่าเข้าห้องนั้นก็พอ
แล้วก็เลิกกัน หาดื่มมอเตอร์แทนแล้วค่อยไปต่อ
อย่าบอกนะว่าเป็นแผ่นดินไหวอีกอ่ะ สวัสดีครับคุณมีอะไรหรือเปล่า มันยังไม่ขึ้นเลยว่าเป็นอะไรเป็นหายนะอะไร ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ไวรัสร้ายแรงหลีกเลี่ยงฝูงชน ขึ้นไปที่สูงเลยไป ไม่ได้หลีกเลี่ยงอยู่แล้ว เดี๋ยวมีคนไอ ผมก็ไอแล้ว มีเฉลดนิดหน่อย งาม เพื่อนขึ้นไปยังไง เบลอตอะไรที่ปาตปาตาลายาตุงตุงตุง อะไรอ่ะ ฝาอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็มีแวะหรือว่าแอดมินเสกให้ ภัยพิบัตินี้ง่ายๆครับทุกคน มันเป็นฝาตรงนี้กับตรงนี้ มีฝาตรงนี้กับตรงนี้ มันมีได้ยังไง ดูซิจะมีใครอายบ้าง มันเป็นไวรัส ร้ายแรง ใครจะอายบ้างเนี่ย ผมว่าอันนี้แหละห้องเนี้ยดีที่สุดแล้ว อาย AFK แป๊บหนึ่งขอไปกินนมก่อน ยังไม่กินนมเลย โอเคหยิบนมไปแล้ว ขออนุญาตออกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสต็อปไว้ ทุกคนครับ ผมเห็นเจ้าดีด้วย อัปเดตอีกแล้ว บุ๊คฮาเว่น มันก็อัปเดตอยู่แล้วนะ ทุกวันศุกร์ แต่ ผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะไปเล่น Grow a Garden โดยที่ผมมีอีก ID หนึ่ง ID นี้ชื่อว่า ไอ ซี ซี หรือเรียกง่ายๆว่าคุณซีก็ได้ อย่าเรียกเขา ไม่ดี ไม่ ผมไม่ได้เล่น Grow a Garden จะไปเล่น แอน ปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมา อีก ID หนึ่งของผมเก่งแบบนี้มากเลย ไปโลกสองแล้ว นี่ไงแบบเนี้ย เดี๋ยวผมรอให้แค่สี่คนนี้เขาจอยมาก่อน
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้
นี่เนี่ย
น่าจะประมาณ
แซซี
นาทีได้แถวปตทสีดานะครับ
แซซีจะมาเร็ว
มาก ประมาณ 400 โลนะครับประมาณ
คือ
5 ชั่วโมง
ไอดีหลักของผมมีแจ็คเก้นจ็อกกี้
เกม
อีกไอดีหนึ่งมี จำไม่ได้
ยาวกันต่อครับทุกคน
ตะกี้มีคนหนึ่ง ได้ตังมา
บรรยากาศเนี่ยก็ฟ้าเริ่มสว่างให้เห็นนะครับเขาอยู่แถวเขตอำเภอ
โอเค อ๋อทำไมอีกไอดีนึงมันเข้าไม่ได้อะ ทำไม
70 กิโลนะครับ
เฮ้ย ทุกคนครับผมว่าอีกไอดีนึงเข้ามาไม่ได้แล้ว คุณเทสซี มาไม่ได้ เงิน 23K ไม่อยากฟาร์มแบบนี้เลยพอแล้วไปเล่นโกกาได้นั่นแหละจบพอ สรุปจะเล่นอะไรเนี่ยเราเรื่องมากอยู่ แมปฟิตก็อัปเดตเป็นจูราสสิกพาร์คแต่ผมเข้าไปไม่จะมีไดโนเสาร์เลย ผมรอต้นนี้ขายอยู่ อิมเมอร์ลิลลี่
45
ราคาขาย15 ล้าน
เดี๋ยวเราน่าจะเลี้ยวขวาไป
ธันวาบอกเพื่อนผมที่โรงเรียนนี่
อีสานครับไปฝั่ง
ว้าว ว้าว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 
ยโสธรเรา
เพื่อน KFC
ไม่รู้นะทุกคนคือฝั่งนู้นเขา
โอ้หน้าจอขาว
นะครับประมาณ
ขาวจังขาวจัง โอเคตรงนี้โตแล้ว ไม่รู้แปลงนี้จะปลูกอะไร
เริ่มเห็น
แต่ไปดูตรงนี้ก่อนตามสัญชาตญาณผมบอกว่ามันมีแก้วมังกร
แสงต้นๆแล้วนะ ช่วงบรรยากาศตอนเช้ามากๆอ่ะสวยงามมาก
นั่น แหละมั้ง
ตอนนี้ขนาดแค่ตี 5:30นะครับยังไม่ถึง 6 โมงเลยนะทุกคน
เจ้ามะม่วงผมอันใหญ่
ครับ ปาลงมาเลยจ้ะ
ไม่อยากซื้อต้นแก้วมังกรเลย ซื้อไปแล้วเปลืองที่ หรือจะซื้อได้แต่ไม่เอาดีกว่า
บ้านมหาสารคาม65
มีฮอนนี่อยู่22เจดอนนี่ครับ ผมว่าที่อันนี้ดีกว่า ไม่อยากสุ่ม flower seed pack อะ ซันฟลาเวอร์ออกยากเกินไป
47นะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่จังหวัดมหาสารคามครับ พระธาตุพนม
รอแค่10 นาทีครับ
โอ้ดูสิ ปลาจี ที่เริ่มขึ้นแล้วอ่ะ ขนาดยังไม่6 โมงเช้านะ
Moon melon Moon mango ไม่ใช่ moon melon
สวยมากทุกคน
เออนั่นแหละ moon melon ถูกแล้ว
โอ้โห
Moon melon เต็มถังโจฮอเต็มถัง
ถ้าไม่ค่อยมีน้ำ
95เต็มถัง
313 กิโลนะครับ ประมาณ4 ชั่วโมง 15 นาที ตอนนี้ตี 5:52
แครนเบอรี่เรียกถูกหรือเปล่า
ประมาณ 4 ชั่วโมง 13 นาทีนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปฝั่งมหาสารคามนะครับ ตรงไปวาปี ขวาไปอำเภอนาเชือกไปถนนหมายเลข23นะครับ เหลืออีก
นี่แครนเบอรี่
294 กิโล ประมาณ4 ชั่วโมง
ไฟไฟไฟเลยไฟ
วิ่งมาแล้ว 443 โลนะครับ
สุ่ม Flower Seed Pack ดีกว่า
สะพาน
ผมว่าว่างๆน่าจะสุ่มได้
ปี
ว่างๆ <coughs> เวลาผมไม่มีอะไรทำว่างๆมาสุ่ม Flower Seed Pack เอาไปเลย2อัน ได้อะไรได้รถนะอันแรกเลย พอแล้ว รถอีกแล้ว พอแล้ว ผมจะเอารถมาทำเป็นพื้นหญ้าเลย น่าจะดีนะครับ น่าจะดี ต้อง พลั่วแล้วเอาพลั่วลองใช้งานพลั่วแล้ว ต้องมีพลั่วเยอะๆ มันจะได้ย้ายได้เยอะ แล้วร้านคอสเมติกขายอะไร ของพวกนี้กากา ไม่ซื้อเหล้า
ช่วงตี 3 ตี 4ก็คือสงบหัวหลายรอบ
พลั่วแล้วก็
4 โล
<coughs> คลิปนี้ผมจะเอา
เราจะไป
ต้น
เลี้ยวซ้ายฝั่งกาฬสินธุ์นะครับ ถนนหมายเลข291 3 เมตรนะครับทุกคน
โรส
ไม่รู้ว่า
ไปทำเป็นพื้นหญ้าสุดแสนสวยงาม
มา
ต
เหลือ 3 ขีด
รงแปลงนี้ เริ่มจากต้นแรก
เหลืออีก 272กิโลครับ
ต้นที่สอง
กาฬสินธุ์48
ต้นที่สองแล้ว จองง่ายๆมันก็คือพื้นหญ้าธรรมดา มาเร็วโรสมาทำให้เป็นพื้นหญ้าสุดแสนสวยงามดีกว่า
สารคาม
เนี่ยความคิดดีๆ ถ้าใครมีโรสมากก็ลองเอามาทำเป็นพื้นหญ้าได้นะครับ
โสภาอันนี้น่าจะ ถึงนครพนมถึงหาไม่ถึงเรานะแต่ว่า
โรส
3 ขีด
ตรงนี้ ตรงนี้ไง
ฟ้าก็คือแบบ ฟ้าจริงนะเนี่ยสีฟ้าอยู่บน
ผมมีต้นโรสหลายต้นมากเลย น่าจะเท่ากับแปลงหนึ่งได้
ทางคือ6:48 นาทีนะครับที่
ผมว่าต้องใช้ต้น
251 กิโล
ต้องใช้โรสหลายอันเลย
ทุกคนน้ำเดือดท่วมเลยอ่ะ
เอาต้นอันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า
แถวนี้ไดโนเสาร์ แสดงว่าเข้าเขตกาฬสินธุ์แล้วเหรอ ไม่รูปปั้นไม่ใช่ของจริง
เอ้ยทำไมตั้งไม่ได้
รูปแล้วก็กลับหนีแล้วกันนะนี่ไงเข้าเขตยางตลาดอุบลราไสยมุกดาหารไปขวานะครับทุกคน ถ้ากาฬสินธุ์จะออกซ้าย
พวกผมเหลือกี่อันละเหลือ5อัน ผมว่า รถผมมีเยอะเกินไป
หาร103
บางที <coughs> อาจจะกดผิดแล้วก็ไปโดนของอย่างอื่น แล้วมันก็เปลือง เรื่องตั๊กแตนผม รู้ไหมว่าเมื่อวานเนี้ย
ลำน้ำปาว
ผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังวันนี้
ตอนนี้
ผมจะเล่าให้ฟัง
13 นาทีนะครับทุกคน
ว่าเมื่อวานเนี้ย
122
ผมอะ เห็นมีคนถือจิ้งจอก สีส้มมาให้ผมอะ แล้วเขาบอกว่าจะให้แต่ต้องแลกกับตั๊กแตนคือตอนนั้นอะผมมีตั๊กแตนอยู่พอดีเลยไง แล้วพอผมให้เขาไปแล้วทุกคนครับคิดว่าเป็นยังไง ผมโดนบิด แงนโดนบิดไปเลย ผมโดนบิดอะ เสียตั๊กแตนไปฟรีๆเลย ถ้าอยากได้ตั๊กแตนอีกก็ต้องรอไข่บักเองนะ ไอคนพวกนี้นี่ไอคนชั่ว
แดดก็เริ่มมาเหมือนกัน
คลิปนี้ไม่ใช่คลิปฉาบแช่ง
7:24 นะครับตอนนี้กุฉินารายณ์31มุกดาหาร102นะครับทุกคน ห้วยม่วง
แล้วก็ผมเห็นต้นองุ่นของผมมันยาวเหยียดจนไปสวนอีกคนนึงได้เลยอะ <coughs> นี่ไง องุ่นของผม
เนินเหมือนเป็นภูเขาประมาณนี้ทุกคน
ร้านเกียร์ขอพั่วอีก
ใช่หรือเปล่านะ
<coughs> โอ้ย เกียร์ โอเค งั้นเอาเบสิกมาหน่อยแล้วกัน เอาเบสิกมา เอาพั่วมา แล้วก็ <coughs> ไปย้ายต้นรถ มาแล้วต้นรถ <coughs> เป็นพื้นหญ้าที่สวยงาม ที่มีน้ำเจ็บๆ แต่มันก็สวยงามนะ ดูสวยในแต่ละแบบ คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน
ถ้าต่างประเทศอะข้างๆมันจะเป็นอารมณ์เหมือนทะเลทราย ไทยเราเต็มด้วยต้นไม้ไง
เริ่มเป็นพื้นหญ้าที่สมบูรณ์แล้ว
ถนนตรงๆยาวๆ มุกดาหาร 57 นครพนม 154 เลย
โอ้ผมลืมไปผมมีเมล็ดโรสอยู่
ทำใช่กี่ แปลกๆไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ สวยอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือภูเขาอะไรอ่ะ มีอุโมงค์วัดด้วยเออได้อยู่
โรสโรส
ไป
โรส
โอ้ยาวมากทุกคน ตรงลงไปนี่เย็นด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกเย็นไหมเธอ เออมันเย็นๆอยู่28
เหลืออีกกี่นาทีนะ เหลืออีก2 นาทีครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันตอนเย็น เดี๋ยวผมมาอัดต่อ